สวัสดีค่ะพบกับนิดหน่อยพาชิวชิวชิวนะคะ วันนี้นะคะนิดหน่อยก็มาอยู่กับ มะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ ตอนนี้นะคะที่บ้านมะม่วงออกเยอะมากๆเลยนะคะ ก็มาทำน้ำปลาหวานกินด้วยนะคะนี่ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ มะม่วงตอนนี้ออกเยอะมากเลย ของนิดหน่อยใส่ถั่วด้วยนะคะ ถั่วลิสงนะ มีทั้งตำแล้วก็ใส่ทั้งเป็นเม็ดเลย อื้อหือ อื้อหือ อืม อร่อยมาก อืม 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 อื้อหือ หอม น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะแล้วก็ หวานน้ำตาล เค็มนิดๆจากกะปิ แล้วความมันถั่ว อื้อหือ ความเผ็ดได้จากพริกขี้หนูแห้ง ความเปรี้ยวได้จากตัวนี้ อื้อหือ ครบรสในถ้วยเดียว ใส่หอมแดงเยอะหน่อยค่ะ ก็คือหอมแดง เปรี้ยวมาก อือหือ โอ้โห พริกแห้งมากเลยค่ะ อือหือ อื้อหือ อื้อหือเออสุดๆ อื้อหือ แต่ว่า หวานบางที่เขาจะใส่กุ้งแห้ง แต่นิดหน่อยไม่ได้ใส่ อื้อหือ อ๋อ อื้อหือ ตักขึ้นเยอะๆเลยค่ะ อื้อหือ ในแต่ละคำอ่ะ ต้องแบบ ใส่ให้ครบเลยนะ ถั่ว หอมแดง แล้วก็พริก อื้อหือ มันหวานเผ็ด เปรี้ยว ในคำเดียว อื้อหือ ตอนนี้ พี่หน่อยเด็ดมะม่วงอ่อนมานะคะ มะม่วงไม่เกลือ ชอบกินแกงในมัน แกงในมันจะเป็นแบบ อ่อนๆกรอบๆชอบกินแบบนี้ค่ะ โอ้ยสวยดีอ่ะ อื้อหือ ตาสว่างเลยค่ะ อ๋อ มะม่วงก็กรอบ กรอบด้วยเปรี้ยวด้วย เปรี้ยว อ๋อ มันชุ่มคอจัง มันเผ็ด ชุ่มคอ ถั่ว ทานเพลินมาก เปรี้ยว อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย ขออีกคำ ก็ คือแล้ววันนี้นะคะ นิดหน่อยก็มากินน้ำปลาม่วงหวานนะคะ ให้เพื่อนๆนะ เผื่อเพื่อนๆท่านใดนะคะลองอยากกินนะคะ หรือนึกว่าจะกินนะคะ ก็ลองทำน้ำม่วงนะคะ หรือมาทานนะ อร่อยจริงๆค่ะ แซ่บมากนะคะ ก็วันนี้นะคะ นิดหน่อยก็ขอฝากช่องนิดหน่อยด้วยนะคะ นิดหน่อยพาชิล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 นะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กับคลิปกินน้ำปลาหวาน แล้วก็มะม่วงนะคะ แล้วก็ติดตามนิดหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ แล้วก็มาดูกันค่ะว่าคลิปต่อไปนะคะ นิดหน่อยจะพาไปที่ไหนหรือว่าพาไปทานอะไรนะคะ วันนี้นิดหน่อยก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ